ตอนที่ทักษิณออกมาว่าได้พ้นโทษแล้วใส่ปลอกคอนั่งแขกสำคัญคนแรกที่บินมาหาก็ชื่อสมเด็จฮุนเซนสมเด็จจากนรกนี้ก็กุมความลับทักษิณเอาไว้เยอะไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินหรือเงินทองที่ทักษิณทิ้งเอาไว้ที่เขมรหรือว่างานการต่างๆที่ตกลงกันเอาไว้สมเด็จจากนรกนี้ต้องการจะเร่งสปีดกับทักษิณว่าในเมื่อลูกสาวเป็นนายกแล้วกรุณาเอาเรื่องผลประโยชน์ทางทะเลโดยพึ่งพา เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาเป็นตัวการทวนความจำว่าเฮ้ยเราต้องเดินหน้าต่อไปในเรื่องเก่าๆเรื่องที่เราทำเอาไว้ก่อนที่คุณหนีออกไปนอกประเทศนั้น สิบเจ็ด ปีเนี่ยมันค้างคาอยู่นะเนี่ยมาจัดการซะแผนที่หนึ่งต่อสองแสนจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วตกลงแบ่งผลประโยชน์บนพื้นที่เลยทั้งๆที่พื้นที่เหล่านั้นเป็นพื้นที่ที่ต้องถกเถียงกันอีกนานเพราะว่าประเทศไทยก็อ้างว่าพื้นที่นั้นเป็นของไทยเขมรก็ว่าอ้างพื้นที่เป็นของเขมรแต่แนวความคิดใหม่ของทักษิณและทีมงานฮุนเซนก็บอกเฮ้ยอย่าทะเลาะกันเลยของใครก็ช่างมันมาจับมือกันเซ็นสัญญาดีกว่าว่าผลประโยชน์ที่เกิดจากพื้นที่ตรงนี้มีเท่าไหร่แบ่งกันคนละครึ่งส่วนครึ่งของคุณคุณจะไปทำอะไรกับใครก็เรื่องคุณครึ่งของผมผมจะมีคนที่มาซื้อสัมปทานไปก็เรื่องของผมและนั่นคือที่มา